ฝังรักให้สามเชือน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับป้าบัวนะคะ แล้วก็พี่สาวเนาะนะคะ
มันถูกปืน
ป้าบัวมาถางป่านะคะ วันนี้ถางป่า
ซื้อ
ป่าน้ำเนาะ
ตรงจากไรไปหา เงินตราชั่วชม วิมานที่ล่องลืมสัญญาเมื่อสา ยัง
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าบัวกกอกนะคะ วันนี้ป้าบัวมาถางป่านะคะ ฟังเพลงไปด้วยเนาะนะคะ วันนี้ไม่เครียดนะคะ เอาเพลงมาเปิดให้ฟังด้วยเนาะนะคะ ฟัง FC ให้ FC ฟังเพลงนะคะ จะได้ไม่เครียดเนาะนะคะ อากาศร้อนๆนี้ต้องฟังเพลงเย็นๆไปด้วยเนาะนะคะ
ซื้อตรงจากไรไปหา เงินตราชั่วชม
เสือบุกไปแล้วหนึ่งนะคะ ไหนเนาะ นู่น เสือบุกแล้ว สู้ๆ เสียงอะไรทีนี้ ไหนล่ะเนี่ย
ติดตามสุดยอดงานเพลงอมตะที่ยังตราตรึงใจของนิธิทัศน์ได้ที่ YouTube นิธิทัศน์ AOA Official
นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ ฟังเพลงไปด้วยนะคะ ไม่เหงาไม่ร้อนเนาะค่ะเนาะ อากาศร้อนนะคะ วันนี้ป้าบัวก็เลยเอาเพลงมาเปิดกับพี่สาวเนาะนะคะ